วันนี้เราก็จะ ไม่วันนี้สวัสดีแล้วก็ อ่า นี่ก็มา เหมือนเดิมแหละก็ Free Fire อีกแล้ว แต่ก็นานๆทีจะลงคลิปขี้เกียจด้วย ก็เหมือนเดิมมันไม่ได้ใส่หูฟังถ้ามีเสียงเข้ามารบกวนนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ก็มีครบรอบเจ็ดปีนะมาได้นานแล้วแต่เพิ่งมาทำคลิป วันนี้ก็จะมี โซนฟรีสไตล์เก่านะ ไม่นี่แล้วก็กิจกรรมตอนนี้มาถึงทีเด็ดเลยนี่ สกาไททันนี่ เอาเล่นกันได้ครับเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่ผมแบบรีวิวสกาไททันนะครับก็กลับไปดูได้คลิปเก่าๆครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปลองเล่นดีห้องสกาเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เป้าหมายหลักเราคือโซนฟรีสไตล์เก่า นี่นะเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนี่ กดมาที่ กิจกรรม นี่เจ็ดปี Free Fire แล้วก็ย่านคนชิวเก่า นี่ patch ใหม่ย่านคนชิวเก่า กดคลิก เริ่มเกม อ่าไป ดูกัน ผมก็เล่นทันนะเล่นตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลย เล่นมาเกือบจะเจ็ดปีแล้วเนี่ย โหลดนานยัง มาแล้วมาแล้ว ดูกันว่าทำอะไรได้เฮ้ยกระตุกอ่ะ มา โอ้กระตุก เมื่อก่อนมันทำไมภาพมันดูกากๆอย่างนี้อ่ะ ผมปรับ ภาพ น่าจะมาตรฐาน เมื่อก่อนภาพมันจะดูรายละเอียด แต่ว่าเมื่อก่อนภาพมันไม่ได้แบบขนาดนี้นะนี่มันแปลกๆแม่งชนกันตายฝั่งนี้ได้ เฮ้ยปืนสลิงโหนี่เฟี้ยว เมื่อก่อนมันจะเป็น ไอ้เมื่อก่อนในโซนที่มันยิงกันอ่ะมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะมันจะไม่ใช่ห้องครอบอ่ะมันจะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเข้าตรงนี้ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบนั้นหรือเปล่า ไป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  ลองไว้ดู อ่า มันจะเป็นเหมือน โดมเฉยๆแล้วมันก็จะเป็นแบบมีกล่องแบบไว้หยิบปืนอะ แต่อันนี้มันไม่น่ามีอันนี้ด้วยมั้งมันจะมีแค่ย่านคนชิว ก็คล้ายๆเดิมนะแต่ไม่ได้เหมือนมาก เขาบอกว่ามัน อะไรหน้าล็อบบี้แต่งตัวได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันทำได้ไหม ไปสำรวจกันหน่อยดีกว่า เมื่อก่อน ตรงนี้มันจะเป็นสนามแข่งรถหมดเลยนะ มันไม่ได้มาโล่งๆแบบนี้ เฮ้ย กระตุก ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ใครที่แบบอยากเห็นแบบมาเล่นไม่ทันแล้วอยากเห็นว่าโซนฟรีสไตล์เก่าเป็นยังไงก็เข้ามาดูได้ คล้ายๆแบบนี้แหละ อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าก็พอได้ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปกดแรงค์ ทั่วไปสักเกม เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ขออนุญาตถามนะทุกคนตัวมอง นี่คือดอกไม้ในงานที่ราคาแพง ดอกไม้งานที่ราคาอะไร ที่ราคาแพง งง เฮ้ย เดี๋ยวข้างบนแล้วยังไม่เคย ไปดู โอเค มันทำอะไรได้ คงจะวาร์ปแถวนี้มั้ง มีวาร์ปได้ไหม ไม่น่าได้ โอ้ย ไม่วาร์ปไป เฮ้ย นี่ไง นี่คืออะไรไม่รู้ นี่จริงๆแล้วผมก็ นี่ นี่ไง เฮ้ย ตัวขาวๆเลยครับ นี่ตัวอะไรนี่ นี่ Chel แน่เลย อันนั้นอ่ะ ผมนึกว่าเป็นอย่างนั้นน่าจะโมโคนั่นน่ะ อันนี้ตัวอะไร ไม่รู้ นี่แม็กซิมนี่ นี่โมโค ไอ้นี่เป็ด เป็ดฮายาโตะ ฮายาโตะ อันนี้ก็น่าจะทัศยะ ดูมีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ทำไมภาพมันดินน้ำมันอย่างนี้วะ โอ้ แบบไม่เคยชิน มาแล้วเดี๋ยวไปลงแรงกันสักตาไป โอ้ย ไป คลิปไม่ไม่ได้ตัดนะ ขี้เกียจแบบมางี้ก็ลงงี้อะ อัดยังไงลงอย่างนั้นอะ ไม่มีตัด เออเนี่ยขึ้นอะไรเยอะจัง กราฟิกอะ เดี๋ยว เราจะปรับ เอาเอฟเฟกต์พิเศษเปิดไว้ก็ได้ แต่ว่ากราฟิกเนี่ย คนดูก็ดูราบรื่นไหม ว่าคนดูอยากจะดูแบบมาตรฐาน คอมเมนต์บอกได้ เราจะได้ปิดไอ้พวกนี้นะ ถ้าดูมาตรฐานก็จะได้ปิดพวกแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์ แต่ว่าถ้าดูราบรื่นได้ก็อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวลอง ไปงี้ก่อนไป กระตุกไม่กระตุกแล้วว่ากัน เอางี้เลยดีกว่าไป ปิดแม่งเลย ดูภาพสวยๆมาตรฐาน แอนิเมชันปิดไปด้วยเลย ได้อยู่ เล่นอย่างนี้ก็ได้อยู่มั้ง นี้เซต skill ที่เราจะเอาไปนะ เหมือนกับของช่องพจน์พาซ่านะ พี่พจน์อะ อันนี้ดูมาปุ๊บเห็นเซตมันน่ามันลองแบบมันน่าเล่นดีก็เลยเอามา คลิปไม่รู้ว่าจะยาวกี่นาทีไปไปกดเลย เมื่อไหร่จะเจอ ลองงอมๆอ่ะ แบบคลิปก็ไม่ตัดอะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ แคนก็โล่นอ่ะ เหลืออยู่สามคน แคนเดี๋ยวให้ดู เอ้ย ขึ้นเวลเฉย ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น โอ้ ดังดังดัง ไม่น่าเลยตรงนี้ อ๋อ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่ชอบแผนที่นี้เลย มีแต่อะไรไม่รู้ จะลบออกก็ไม่ได้ แม่งไม่ขึ้นให้ลบ ไม่รู้จะลงไหนเลยวะ นั่นละกัน คนก็เยอะอยู่ คลิปสดๆแบบไม่มีตัด ไม่ใช่ ที่ไม่ตัดนี่เพราะขี้เกียจ อย่าว่าได้ตัดคลิปเลย คลิปยังไม่อยากจะอัดมาลงเลย โอ้ อย่ากระตุก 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 ทำไมต้องกระตุกด้วยวะ อย่างนี้ปรับราบรื่นมาเล่นเลยดีกว่า เฮ้ย บนบ้าน เฮ้ย โอ้ กระตุก คุณภาพคลิปนี่บอกเลยสุดยอด กระตุกขนาดนี้ มีผู้ติดตามได้ไง โอ้ย ว่าผมต้องไปปรับราบรื่นเล่นแหละ จริงๆ หรือเป็นเพราะผมโหลด อาร์ วี มาวะ โอ้ย กระตุก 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 คืออะไรอ่ะ รูปคนโดดร่มเหรอ เอาเรากันเอาไว้ก่อน ผมถนัดลูกซองนะ ไม่ถนัดพวกปืนลูก ตอนนี้น่าจะชิบหายกันหมด ถ้าสมมติว่าโดนเปิด เพราะว่าผมกระตุก ใส่เลยไหม กระตุกปุ๊บจะได้ไม่ปรับภาพ หรือไม่ก็ลบเกมทิ้งแม่งเลย ไม่ใช่ลบ Free Fire นะ ลบ อาร์ วี อ่ะ หรือว่าจะไปอัด อาร์ วี ดี แต่ก็อัด Free Fire มาแล้วนะ ไม่เป็นไร โอ้ชิวๆชิวๆไว้ ชิวไว้ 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 ทุกคน ชิวไว้ เดี๋ยวเจ้าก่อได้ ตายหนึ่ง โอ้ย โอ้ย เบื่อ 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 ทำไมต้องกระตุก <coughs> ทำไมต้องกระตุกด้วยวะ ไม่ชอบเลย เผลอๆนี่ต้องปรับราบรื่นบวกกับ ไม่เปิด Free Fire Max ละกัน เพราะว่า โอ้ย เป็นอย่างนี้ทุกทีอะโหลด อาร์ วี มาแล้วก็เป็นตลอด โอ้ย แล้วเสียงก็เป็นอะไรเนี่ย จอมันมืดว่ะ เฮ้ย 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 ยิงทำไมครับพี่พี่ เอ้ย อันนี้มัน น้ำแข็ง ดังหินผา นี่ไง ออกมา จะปรับแสง โอเค ไปแล้วข้างหน้ามีคน สว่างจ้าเลยนะคนดู แม่งกระตุก โอ้ย เบื่อว่ะ มีเปล่าวะ นี่ไง โละแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย มันยิงว่ะ หยอดไปไหมสักเมล็ดหนึ่ง โอ้ เออ แล้วทำอะไรวะเนี่ย มาดิ โอ้ย เบื่อตัวเอง กระตุกก็กระตุกหงุดหงิดว่า เร็วเลย ใครรอดเร็วเลย พี่จะไปใส่กับมันแล้วน้อง เฮ้ยเกม ฝากไว้คิด ดูสภาพ นี่ขนาดอัดคลิปที่ต้องมาเจอไอ้พวกเลื้อนนี่กะวะ แม่ง แป๊บหนึ่ง กระตุกว่ะ เป็นอะไรครับเนี่ยเกม ไม่ใช่เกมหรอก โทรศัพท์กูเป็นอะไร ไม่ไหวแล้ว frame rate เฮ้ย ทำไมอ่ะ ตอนแรกก็ปรับ อันนี้ไม่ใช่เหรอวะ ระดับ frame rate ขึ้นกว่า เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่อย่างเงี้ยเล่น Free Fire Max เหมือนไม่ได้เล่น Free Fire Max อะ เปิดเลยลบจริงด้วย อาร์ วี อะ แม่งมาตกใจเป็นไปได้ยังไง ไม่น่าเลย ไม่น่าจะกระตุก อีกรอบนะ อีกรอบ กระตุกก็น่าจะกระตุกเหมือนเดิมอะ แต่ว่าก็อีกรอบแล้วกันไป เกาะสวรรค์น่ะ เจ้าเกาะสวรรค์ เดี๋ยวดูก่อนอะไรไม่จำเป็นผมจะลบทิ้งให้หมดเลย ไอแผนที่มันไม่มีให้ลบ ไอแผนที่เมื่อกี้อะ มารอบสุดท้ายน่าจะอัดนานแล้ว เดี๋ยวจบนี้ก็พอลงอย่างเงี้ยแหละ กระตุกก็ทนทนดูกันไปหน่อย โอ้ ดูดิ frame rate ปรับกลางๆ โอ้ไม่ผ่านทีมเลย ว้า อาจจะตึงเนาะ หรือว่ารอแบบพี่พศเลย แบบลงมาปุ๊บลงไอ้ที่เจ็ดปี แล้วก็ไปใส่นัว ลองพวงตั้งแต่ต้นเกม เฟี้ยว มา เดี๋ยวลงไปใส่นัวเลย
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ถ้าจะลงไปใส่นัวได้ก็คือตรงนี้ใช่ปะ คือมันต้องลงไปใส่นัวกันตรงไหน ไอ้ตรงนี้เหรอ ที่มันเป็นรูปเจ็ดปีอะ เออแบบก็ต้องลงไปใส่กันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยปะ โอ้โหลืม คนนี่ให้ลืม อืมที่ป่าแหละ เอ้าเย็ดลูก สวยแล้วทีนี้ ที่ป่ามาเลย เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดด้วย เว้ย อัดคลิปเว้ย จะมาตายอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย ว้า เป็นไปได้ยังไง รับไม่ได้ ไปลงเจ็ดปีตรงอื่นก็ได้ไหม ไม่จะทันปะวะ เมื่อเปิดลงไปเนี่ยเขาใส่นัวกันหมดแล้ว หรือว่ามันทัน โอ้โห ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา ทำกันอย่างนี้ได้ยังไงอะทำกันอย่างนี้ได้ยังไง อือหือ อือหือ ช่างเป็นตาที่ดี ไงไม่สนอะจบตอนนี้ก็ลงแล้ว ขี้เกียจด้วย ไม่รู้จะทำอะไรดี แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ไม่ เหมือนคนขี้เกียจมากกว่า เฮ้ย ว้าย ไม่ได้ตั้งใจเลยเว้ย กลับมาเล่นด้วย โอ้ยกระตุกแยะ ตาย เฮ้ย น่ะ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  อยู่ข้างบนเลย เอาแน่ๆแหละ เอ้ยนั่นไงป่าซ้าย วิ่งมาอย่างนี้วิ่งหน้าสลอนมาเลยอ่ะ อืมแหลมนะเรา เออทำไมเราชอบไปเล่นอะไรเสียงเสียงแหลมๆอย่างนั้นอ่ะ อ๋อไม่ค่อยมีของอะไรอะไรวะ ไม่ได้โชว์ ได้อยู่ เฮ้ย ไป โอ้คอมโบ อมตะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไม่ตึงแน่ดูจากแต่งตัว อืมตึงแต่ไม่มากทราบแล้วเปลี่ยน และเครื่องสั่นแสดงว่ามีตัวอยู่ตรงนั้น แต่เรายังก่อน เราแวะไปใส่หนวกกับนี้ก่อน ไหนวะ เฮ้ยจะดุ้งไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยจะดุ้งจริง โอ้โหแมงมุมขยุ้มหลังคาอะไรอย่างงี้ โอ้ย ขึ้นไหมไม่ขึ้นหรอก <sighs> ไม่รู้ว่าอัดกี่นาทีแล้วแต่น่าจะนาน ก็ คลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากครับขอสัก หนึ่งไลค์ครับ คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วคือไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะว่างก็เลยมาลองอัดเล่นๆน่ะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะกระตุกพอกระตุกทีนี้ก็ยิ่งแบบไม่อยากเข้าไปใหญ่เลย เบื่อครับ ขอหนึ่งไลค์ครับ เดี๋ยวคลิปถ้าถึงหนึ่งไลค์ปุ๊บมาเลยเดี๋ยวลงต่อให้เลยแบบฟิบฟับเลยอะ แบบฟิบฟับเลยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยอยากให้เล่นเกมอะไร อาร์ โอ วี เอฟ ซี Mobile Roblox Roblox น่าจะได้อยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแล้วมาเจอกันอย่าลืมนะหนึ่งไลค์นะมาเลยแบบจัดให้แบบฟิบฟับเลยอะ